Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่นานกว่าที่คาดไว้ สื่อเผยเมสันเมาส์อาจพลาดช่วยแมนยูถึง 8 เกม เดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ได้ทำการรายงานว่าเมสันเมาส์มิดฟิลด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายนานถึง 4-6 สัปดาห์ หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริง การฟื้นตัวของกองกลางทีมชาติอังกฤษนานกว่าที่สโมสรคาดการเอาไว้หลังเจ้าตัวเจ็บจากเกมที่บุกพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์เดิมทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดการว่าเมสันเมาส์จะกลับมาช่วยต้นสังกัดได้หลังจากพักเบรกทีมชาติ และพร้อมที่จะลงสนามในนัดที่เจอกับไบรตัน อย่างไรก็ตามนะครับรายงานล่าสุดได้ระบุว่าดาวเตะวัย 24 ปีต้องพักอย่างน้อยจนถึงวันที่ 19 กันยายน และนานสุดอาจจะถึงต้นเดือนตุลาคมเลยทีเดียว คิดเป็นจำนวน 6-8 เกมเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่านอกจากตอนแรกที่จะพลาดเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์กับอาร์เซนอลแล้วเมสันเมาส์จะหมดสิทธิ์ช่วยทีมปีศาจแดงเจอไบรตันและอาจรวมถึง 2 เกมกับเบิร์นลีย์และคริสตัลพาเลซอีกด้วย เช่นเดียวกันในเดือนหน้าทีมของเอริกเทนฮากจะเริ่มลงเตะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวครับซึ่งเป็นไปได้ที่เมสันเมาส์จะอดช่วยทีมกระนั้นการขาดหายไปของเมสันเมาส์จะเปิดโอกาสให้สกอตแม็กโทมิเน่ได้มีโอกาสลงสนามอีกครั้งนะครับแม้มีกระแสข่าวย้ายทีมก็ตาม ซื้อมาไม่ทันไรก็เจ็บซะแล้วนะครับสำหรับเมสันเมาส์ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ แฟนผีมีลุ้น เผยฮอยลุนอาจเดบิวต์เกมฉะเจ้าป่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจได้ข่าวดีนะครับ เมื่อรัสมุสฮอยลุนกองหน้าป้ายแดง มีโอกาสลุ้นประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดใหม่ในเกมที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สุดสัปดาห์นี้หัวหอกวัย 20 ปีย้ายจากอาตาลันตาด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์แต่เขายังไม่ได้ลงสนามให้กับปีศาจแดงเลย เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หลังเล็กน้อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเปิดเผยว่าดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กอาจจะต้องพักรักษาตัวประมาณ 2-3 สัปดาห์ และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะพร้อมแล้ว ตามรายงานล่าสุดจากเดอะเทเลกราฟได้ระบุว่าฮอยลุนพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือแล้ว และจะมีส่วนร่วมใน session ต่างๆ ก่อนเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันเสาร์นี้รัสมุสฮอยลุนถูกคาดหวังว่าจะฟิตพอเป็นตัวสำรองในเกมนี้ และถูกส่งลงประเดิมสนามเมื่อเกมผ่านไปได้สักพักทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งลงอุ่นเครื่องแบบปิดสนามที่แคริงตันโดยส่งชุดผสมให้อองโตนี่มักซิยาลสกอตแม็กโทมิเน่และดอนนี่ฟานเดเบกลงตัวจริงร่วมกับดาวรุ่งก่อนที่จะแพ้เบิร์นลี่3-0 นะครับแต่ฮอยลุนไม่ได้มีส่วนร่วม ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ลุ้นเหนื่อยอีกแล้วนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงของเรา ดูแล้วก็ไม่ต่างจากฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีนะแถมนักเตะที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกด้วย แบบนี้เห็นทีว่าจะไม่เสริมทัพเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงของเรา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อเผยตระกูลเกลเซอร์ส่อขายแมนยูหากผลงานไม่ดีอย่างที่คาดหวัง สื่อต่างประเทศได้ทำการรายงานว่าตระกูลเกลเซอร์อาจจะยอมขายทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กับชีคยาสซิมบินฮามัดอันธานีที่ราคา 6,000 ล้านปอนด์หากว่าผลงานของทีมปีศาจแดงไม่สวยหรูอย่างที่หวังเอาไว้ หลังจากที่มีข่าวว่าชีคยาสซิมมหาเศรษฐีชาวกาตาร์ได้ทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกรอบที่ราคา 6,000 ล้านปอนด์หลังก่อนหน้านี้ดีลต้องล่มไปถึง 3 ครั้ง ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยว่าพี่น้องตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะทำการพิจารณาขายทีมให้กับชีคยาสซิมแล้ว เพราะเห็นแววว่าทีมปีศาจแดงอาจจะไปไม่รอดในฤดูกาลนี้ โดยเกมนัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์2-0 ทำให้สถานการณ์ของพวกเขากลับมาโดนวิจารณ์อีกครั้ง และส่อแววว่าฤดูกาลนี้อาจจะลุ้นแชมป์ยากอีก1ปี ซึ่งจากประเด็นนี้นะครับอาจทำให้ตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจที่จะยอมขายทีม เพื่อหากำไรในขณะนี้ดีกว่าปล่อยให้ทีมมีมูลค่าที่ลดลงในอนาคตสำหรับตระกูลเกลเซอร์เข้าซื้อทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2005 ด้วยเงินจำนวน 79 ล้านปอนด์ซึ่งหากเขาขายที่ราคา 6,000 ล้านปอนด์จะฟันกำไรได้มากกว่า 4,210 ล้านปอนด์เลยทีเดียวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับไร้ชื่ออัมราบัตฟิออเรติน่าเล่นเพย์ออฟบอลยุโรปโซฟิยานอัมราบัตไร้ชื่อในทัพนักเตะฟิออเรติน่าที่จะเดินทางไปทำศึกฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกวันพฤหัสบดีนี้ โดยพวกเขาจะเดินทางไปเยือนลาปิดเวียนนา โดยที่ไม่มีกองกลางทีมชาติโมร็อกโกอยู่ในทีม แม้เขาจะเป็นตัวสำรองในเซเรียอานัดแรกของฤดูกาลที่พบกับเจนัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยรายงานจากกัสเซลตาเดโรสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้ทำการระบุว่าฟิออเรติน่าได้ขีดเส้นตายให้กับนักเตะต้องรีบตัดสินใจย้ายออกจากทีม โดยที่มีหลายสโมสรให้ความสนใจโซฟิยานอัมราบัตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางตัวโซฟิยานอัมราบัตไว้เป็นเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพและอาจจะยอมจ่ายเงินจำนวน 30 ล้านปอนด์เพื่อแลกลายเซ็นแข้งรายนี้เข้ามาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังมองว่าอามาดูโอนาน่าของเอเวอร์ตันค่าตัวสูงเกินไป โดยมีรายงานว่าฟิออเรติน่าอาจจะลดค่าตัวขอซื้อโซฟิยานอัมราบัตลงเหลือแค่ 21 ล้านปอนด์เท่านั้น เนื่องจากทีมต้องการที่จะขายนักเตะออกไปโดยเร็ว โดยก่อนหน้านี้อัมราบัตก็ไม่มีความชัดเจนว่าจะย้ายออกจากทีมฟิออเรติน่าหรือไม่ โดยยอมรับเอาไว้ว่าตัวเขาไม่รู้ว่าจะย้ายออกจากทีมหรือเปล่า การที่อัมราบัตหลุดออกจากโผนักเตะทำศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยทำให้มีคำถามตามมาเรื่องการย้ายทีม โดยที่เขายังไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยในช่วงเช้าวันนี้ลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจในตัวของอัมราบัตด้วยเหมือนกัน แต่เจ้าตัวไม่ต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลนะครับ เนื่องจากได้รับปากสัญญาส่วนตัวกับเอริกเทนฮากแล้วว่าจะย้ายมายังปีศาจแดง หากเกิดการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยผลงานในฟุตบอลโลกทำให้ดาวเตะวัย 27 ปีได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น หลังเป็นกองกลางคนสำคัญที่ช่วยทีมชาติโมร็อกโกผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ ปิดท้ายกันที่แมนยูหวังขายมักซิเยาให้ทีมซาอุเพราะตัวเลขติดลบมาหลายปี สื่อต่างประเทศได้ทำการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความต้องการที่จะขายอองโตนี่มักซิเยากองหน้าชาวฝรั่งเศสออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอยากขายให้ทีมจากซาอุดีอาระเบีย เพื่อฟันเงินก้อนโตมาช่วยทำให้ตัวเลขงบการเงินดีขึ้น โดยในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเลขติดลบถึง 153 ล้านยูโรในตลาดนักเตะเพราะพวกเขาใช้เงินเสริมทัพไปมากถึง 191 ล้านยูโรและขายนักเตะออกไปได้เพียง 38 ล้านยูโรเท่านั้น ส่วนในปีที่แล้วพวกเขาติดลบมากถึง 220 ล้านยูโร เพราะใช้เงินซื้อนักเตะไปมากถึง 243 ล้านยูโร แต่ขายได้เพียง 23 ล้านยูโรเท่านั้น ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเลขงบการเงินติดลบค่อนข้างมาก ซึ่งมีแนวโน้มสูงที่จะทำผิดกฎการเงิน Financial Fair Play ล่าสุดนะครับจึงมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องขายนักเตะบางคนออกไป เพื่อทำให้งบการเงินของสโมสรดีขึ้นมาบ้าง และนักเตะที่จะถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คืออองโตนี่มักซิเยากองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 27 ปี โดยก่อนหน้านี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากที่จะขายนักเตะออกไปหลายคน แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถขายออกไปได้สักคน ไม่ว่าจะเป็นเอริกไบยี่ ดอนนี่ฟานเดเบก แฮร์รี่แม็กไกวร์และสกอตแม็กโทมิเน่รวมถึงยังต้องปล่อยฟรีเมสันกรีนวูดออกไปแบบไม่มีค่าตัวนะครับทำให้พวกเขาไม่มีรายได้เข้าสู่สโมสรเลย ดังนั้นทีมปีศาจแดงจึงอยากที่จะขายอองโตนี่มักซิเยาไปให้ทีมจากซาอุดีอาระเบีย เพื่อหวังจะได้เงินเข้าสู่สโมสรไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโร และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 24 สิงหาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Wanna know. If you're ready, let me know. Let's go.